ผู้มีบุญวัดด้วยการให้ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส เคยพักที่คฤหาสน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านหนึ่ง มูลค่าคฤหาสน์หลังนี้คงเป็นพันล้าน นายกคนนี้เกิดในตระกูลนักการเมืองดังและมั่งคั่ง พระอาจารย์มหาสุภาให้ฉายาว่า ทรีอินวัน คือรวย มีอำนาจ เป็นคนหนุ่ม สำนักสัมมโนสหรัฐอเมริกาประมาณการว่า คนในโลกปัจจุบันมีมากกว่า เจ็ดพัน ล้านคน ผู้ที่จะเป็น ทรีอินวัน ได้อย่างท่านนายกผู้นี้คงมีน้อย ตามหลักพุทธศาสนาต้องเป็นคนที่เคยทำบุญมาก่อน จึงได้เกิดบนกองเงินกองทองอย่างนี้ ตอนพักที่คฤหาสน์หลังนั้น พระอาจารย์มหาสุภาสังเกตเห็นว่านายกผู้นี้เป็นคนใจบุญ ทำบุญแต่ละครั้งจะตัดสินใจอย่างฉับพลัน ไม่คิดแล้วคิดอีกเหมือนหลายคน ทำบุญแต่ละครั้งก็ทำมาก ไม่กระปิดกระปอยเหมือนคนที่เคยเห็น เคยพบคนมีฐานะมั่งคั่งอีกหลายคน ก็พบลักษณะคล้ายๆกัน คือตัดสินใจเร็วและทำบุญมาก ด้วยอานิสงส์นี้กระมัง จึงทำให้นายกผู้นี้เป็นบุคคลประเภท ทรีอินวัน รวย มีอำนาจ เป็นคนหนุ่ม ที่พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส พูดอย่างนี้ ไม่ได้อวดอุตริว่าตัวเองมีญาณวิเศษอย่างรู้ แต่มาจากการพิจารณาตำราที่เคยศึกษา สมัยพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพ พราหมณ์แก่คนหนึ่งและภรรยาเป็นคนยากจนที่สุดในหมู่บ้าน เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มมีเพียงแค่ชุดเดียว เวลาออกงานสังคม พราหมณ์และภรรยาต้องเปลี่ยนกันใส่ คนไม่ได้ออกงานต้องหลบอยู่ในบ้านอย่างไม่มีเสื้อผ้า ปกติสองสามีภรรยาจะสลับกันไปฟังธรรมที่วัดเป็นประจำ วันนั้นเป็นวาระของสามี พราหมณ์จึงใส่เสื้อผ้าที่มีอยู่ชุดเดียวไปฟังธรรม ขณะฟังธรรมที่พระพุทธองค์แสดงได้อย่างลึกซึ้งและเด็ดขาด พราหมณ์ก็เกิดศรัทธาขึ้นอย่างแรงกล้า คิดถวายเสื้อผ้าที่มีอยู่เพียงชุดเดียวเป็นทาน แต่คิดไปคิดมาก็เกิดความลังเลใจ กลัวจะหาเสื้อผ้าใหม่ไม่ได้ ภรรยาจะบ่นว่าไม่พอใจ หรือไม่มีเสื้อผ้าใส่ ยามแรกแห่งราตรีผ่านไป พราหมณ์ก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ เมื่อถึงเที่ยงคืน พระพุทธองค์ยิ่งแสดงธรรมะได้อย่างเด็ดขาดและกินใจ เขาก็เกิดแรงศรัทธาขึ้นเป็นครั้งที่สอง แต่สุดท้ายก็เกิดความลังเลอีก กลัวไปสารพัดอย่าง กระทั่งเวลาเลยไปจนถึงยามสุดท้ายของราตรี จวนจะสว่าง ถึงเวลานี้ พระพุทธองค์ได้เพิ่มความเข้มข้นการแสดงธรรมขึ้นไปอีก พราหมณ์ก็เกิดแรงศรัทธาขึ้นอีก แต่ครั้งนี้ไม่ลังเล พราหมณ์พิจารณาว่าตัวเองคงเป็นคนตระหนี่มากมาหลายชาติหลายภพ ถึงเกิดมายากจนข้นแค้นอย่างนี้ ได้รับแต่ความทุกข์ยากลำบาก บัดนี้จะเอาชนะความตระหนี่ถี่เหนียวเสียที พราหมณ์ตัดสินใจได้อย่างนั้น ก็ยกเสื้อผ้าทั้งหมดที่มีเพียงชุดเดียว ถวายพระพุทธองค์ พร้อมกับร้องตะโกนด้วยเสียงที่ดังลั่นไปทั่วทั้งศาลา ถึงสามครั้งว่า กูชนะแล้วโว้ย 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 พระเจ้าปเสนทิโกศลเจ้าผู้ครองนคร กำลังนั่งฟังธรรมอยู่ในที่นั้น ก็สะดุ้งตกพระทัย คิดว่าโจรเข้ามาปล้น แต่เมื่อทราบความจริง พระองค์ก็ทรงเกิดศรัทธาในกุศลเจตนาของพราหมณ์ผู้ยากจน ได้ประทานเครื่องนุ่มห่มราคาแพงหลายชุดแก่พราหมณ์และภรรยา ต่อมาทรงทราบว่าพราหมณ์และภรรยาได้ถวายของพระราชทานทั้งหมดแก่พระพุทธองค์ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ยิ่งเกิดแรงศรัทธา ได้ประทานของมีค่าอย่างละสี่แก่สองสามีภรรยา คือช้าง ม้า เงิน สตรี บริวาร และบ้านให้เก็บภาษี เรื่องพราหมณ์และภรรยาได้ทราบถึงพระพุทธองค์ พระองค์จึงตรัสแก่ภิกษุว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย หากพราหมณ์ตัดสินใจถวายเสื้อผ้าเร็ว ก็จะได้รับพระราชทานข้าวของมากกว่านี้ หากถวายได้ในยามแรกของราตรี เขาจะได้ของพระราชทานอย่างละสิบหกชุด หากถวายได้ในยามกลางของราตรี เขาจะได้ของพระราชทานอย่างละแปดชุด แต่ที่ได้ของพระราชทานเพียงอย่างละสี่ชุด เพราะตัดสินใจถวายในยามสุดท้ายแห่งราตรี นายกที่พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโสกล่าวถึง ตัดสินใจให้เร็วและมาก ท่านจึงเป็นบุคคลประเภท ทรีอินวัน รวย มีอำนาจ เป็นหนุ่ม คนมีบุญดูได้จากการให้ช้าหรือเร็ว มากหรือน้อย ตัดสินใจให้เร็วได้รับผลเร็ว ตัดสินใจให้ช้าได้รับผลช้า ลักษณะการให้ของแต่ละคนเกี่ยวโยงกับความสำเร็จเร็วหรือช้าของมนุษย์ ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งสำนักสงฆ์ภูถ้ำ พระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ